ลึกลงไปใต้อ่าวเม็กซิโกกว่า สามพัน ฟุต นักวิทยาศาสตร์พบทะเลสาบน้ำเค็มขนาดใหญ่อยู่ที่ก้นทะเล มันมีความเค็มเข้มข้นมาก จนทำให้น้ำของทะเลสาบสามารถแยกตัวออกจากน้ำทะเลได้ เหมือนกับปรากฏการณ์ที่น้ำของมหาสมุทรสองแห่งไม่ไหลมาปนกัน ถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะพบทะเลสาบน้ำเค็มมากว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังมีปริศนาเกี่ยวกับมันอีกมากที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจ และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ห้า เรื่องของทะเลสาบน้ำเค็มมรณะใต้ทะเล หนึ่ง ต้นกำเนิด หากจะเล่าถึงจุดกำเนิดของทะเลสาบน้ำเค็มใต้ทะเล ก็ต้องเล่าย้อนกันไปกว่า สองร้อย ล้านปี ในยุคที่ไดโนเสาร์ยังมีชีวิตอยู่ ในตอนนั้นบริเวณอ่าวเม็กซิโกมีน้ำไม่มาก และตัดขาดจากมหาสมุทรทำให้น้ำมีความเค็มสูงจนกระทั่งเริ่มระเหยไปจนเหลือเพียงแผ่นดินที่เต็มไปด้วยเกลือ ซ้อนทับกันจนหนากว่า แปด กิโลเมตร หลังจากที่เปลือกโลกขยับก็ทำให้น้ำทะเลทะลักเข้ามาในอ่าวและเปิดทางเชื่อมต่อกับมหาสมุทรแอตแลนติก ในระหว่างนั้นหินตะกอนเข้ามาปกคลุมพื้นเกลือก่อนหน้านี้ ทำให้มันไม่ถูกละลายไปกับน้ำทะเล แต่ถูกฝังลึกภายใต้มหาสมุทรแทน ยิ่งนานวันเข้าหินตะกอนก็กดทับชั้นเกลือให้หนาแน่น จนเกิดเป็นรอยร้าวในระหว่างชั้นผิว ส่งผลให้เกลือที่หลุดรอดออกไปผสมกันกับน้ำทะเล จนกลายเป็นหลุมเป็นบ่อที่มีน้ำเค็มเข้มข้น และในทะเลสาบบางแห่งอาจปล่อยฟองก๊าซพิษลอยขึ้นมาตามรอยร้าวของพื้นผิวอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์พบว่าที่อ่าวเม็กซิโกมีปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกว่า หนึ่งร้อย แห่ง มีตั้งแต่ขนาดเล็กเท่าบ่อน้ำที่กว้างเพียง หนึ่ง เมตร ไปจนถึงขนาดใหญ่ที่ยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งมีชื่อว่า Orca basin ถือเป็นทะเลสาบน้ำเค็มใต้ทะเลที่ใหญ่ที่สุดที่ค้นพบในปัจจุบัน สอง ความเค็มที่แสนอันตราย นักวิทยาศาสตร์พบว่าน้ำในทะเลสาบนั้นมีความเค็มกว่าน้ำทะเลปกติ สี่ถึงห้า เท่า มันเข้มข้นมากเสียจนเรือดำน้ำสามารถจอดลอยตัวอยู่เหนือทะเลสาบได้ เหมือนกับที่มนุษย์สามารถลอยตัวอยู่บนผิวน้ำในทะเลสาบ Death sea ซึ่งมีความเค็มสูง นอกจากนี้ในทะเลสาบยังไม่มีออกซิเจนที่ทำให้มีสิ่งมีชีวิตใดๆ สิ่งมีชีวิตใดๆที่ตกลงไปจะเกิดอาการสมองขาดออกซิเจน และอาการ toxic shock จากระดับความเค็มที่สูงเกินกว่าปกติ และพวกมันอาจตายในที่สุดหากไม่สามารถหนีออกมาได้ทัน เราจะเห็นหลักฐานความน่ากลัวของมันได้ที่บริเวณขอบทะเลสาบที่มีซากปูปลาที่ตายมาเป็นเวลานานแต่ยังคงสภาพดีอยู่เพราะได้ความเค็มในน้ำรักษาสภาพเอาไว้ ซึ่งซากสัตว์ทะเลเหล่านี้ก็เป็นตัวดึงดูดให้ผู้ล่าตกลงไปยังทะเลสาบและมีชะตากรรมที่ไม่ต่างกัน ยิ่งไปกว่านั้นทะเลสาบบางแห่งยังมีแก๊สไข่เน่าและก๊าซมีเทนซึ่งเป็นพิษผสมอยู่ด้วย และในบางเวลาที่เกิดปรากฏการณ์ดินถล่มใต้ทะเลหรือแผ่นดินไหว มันก็จะส่งผลให้น้ำในทะเลสาบกระชอกออกจากบ่อทำให้สิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้นได้รับพิษของมันไปตามๆกันจึงไม่น่าแปลกใจหากนักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อมันว่าทะเลสาบแห่งความสิ้นหวัง สาม ประโยชน์ต่อสัตว์ต่างๆ ถึงจะอันตรายขนาดไหนแต่ธรรมชาติก็ยังใจดีพอที่จะปล่อยให้สัตว์บางชนิดสามารถปรับตัวและพึ่งพาอาศัยทะเลสาบนี้ได้ อันที่จริงแล้วสำหรับแบคทีเรียที่อาศัยอยู่บนเปลือกหอยแมลงภู่ทะเลสาบน้ำเค็มที่เต็มไปด้วยแก๊สพิษนี้ก็เปรียบดั่งสวรรค์ของพวกมันนั่นก็เพราะว่าพวกแบคทีเรียจะมีชีวิตอยู่โดยรับก๊าซมีเทนหรือแก๊สไข่เน่ามาและเปลี่ยนเป็นพลังงาน ซึ่งทำให้ทั้งมันและหอยแมลงภู่มีชีวิตอยู่ในพื้นที่อันตรายนี้ได้ ดังนั้นบริเวณรอบๆทะเลสาบจึงเต็มไปด้วยหอยแมลงภู่กระจุกตัวกันอยู่ซึ่งสำหรับทะเลสาบบางแห่งที่มีขอบบ่อยกสูงจากพื้นทะเลหอยแมลงภู่ที่คอยเกาะอยู่ตามขอบบ่อก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้อีกด้วย และไม่ไกลจากที่อยู่ของหอยแมลงภู่นักวิทยาศาสตร์ยังพบหนอนท่อที่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยแบคทีเรียคล้ายๆกันนอกจากนี้อีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่ว่ายเข้าออกทะเลสาบน้ำเค็มได้โดยไม่ได้รับอันตรายนั่นก็คือ Hagfish หรือปลาไหลน้ำเมือก เป็นปลาที่อยู่มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์และกินซากสัตว์เป็นอาหารดังนั้นที่ทะเลสาบน้ำเค็มที่แสนอันตรายนี้จึงเป็นเหมือนโต๊ะบุฟเฟ่สำหรับมัน สี่ ปริศนาของทะเลสาบ ในการสำรวจของทีมนักวิทยาศาสตร์พวกเขาส่งเซ็นเซอร์ลงไปในทะเลสาบแห่งหนึ่งที่ความลึก สิบ ฟุตและพบว่ามันมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบหก องศา และเมื่อหย่อนเซ็นเซอร์ลงไปเรื่อยๆอุณหภูมิก็พุ่งขึ้นไปถึง หกสิบหก องศาที่ความลึกกว่า หกสิบสอง ฟุต แต่นั่นก็ยังไม่ใช่จุดที่ลึกที่สุดของทะเลสาบนักวิทยาศาสตร์คาดว่าพื้นทะเลสาบน่าจะอยู่ลึกไปอีกไม่กี่กิโลเมตร แต่จนถึงทุกวันนี้ปริศนาที่ความลึกที่สุดของทะเลสาบคือเท่าไหร่มีอุณหภูมิสูงกว่านี้อีกกี่องศาหรือข้างใต้นั้นเป็นอย่างไรก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่มีใครตอบได้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะน้ำทะเลนั้นมีความเข้มข้นสูงจนเหมือนน้ำโคลนขุ่นซึ่งส่งผลต่อทัศนวิสัยทำให้การส่งกล่องลงไปสำรวจนั้นเป็นไปได้ยาก ห้า ความลับทางวิทยาศาสตร์ที่ทะเลสาบกุมเอาไว้ จนถึงปี สองพันสิบเก้า นักวิทยาศาสตร์สำรวจทะเลสาบน้ำเค็มใต้อ่าวเม็กซิโกไปเพียง สิบ แห่งจากนับร้อยจุด พวกเขาพบว่าแต่ละแห่งมีสภาพแวดล้อมที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้เกิดเป็นข้อสังเกตว่าจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในแต่ละทะเลสาบก็ต้องแตกต่างกันออกไปเช่นกัน ซึ่งเรื่องนี้อาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ทางการแพทย์ โดยนักวิทยาศาสตร์คาดว่าจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบน้ำเค็มอาจมีฤทธิ์ทางชีวภาพในการต้านโรคต่างๆ เนื่องจากพวกมันสามารถอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอันตรายได้ และพวกเขายังค้นพบว่าในทะเลสาบบางแห่งยังเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่มีสารต้านมะเร็งอีกด้วย ซึ่งหากการวิจัยยาจากจุลินทรีย์พวกนี้สำเร็จในอนาคต ความหวังที่มนุษยชาติจะมียาต้านมะเร็งใช้ก็คงอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอน นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังมีไอเดียที่จะนำน้ำเค็มของทะเลสาบมาใช้เป็นแหล่งผลิตพลังงานโดยผ่านกระบวนการออสโมซิส ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นอีกทางเลือกสำหรับแหล่งพลังงานธรรมชาติในอนาคต นอกจากที่อ่าวเม็กซิโกแล้ว นักวิทยาศาสตร์ยังพบทะเลสาบน้ำเค็มใต้ทะเลอีกหลายจุดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลแดง ถือเป็นข่าวดีสำหรับมนุษย์โลกที่อาจได้รับประโยชน์จากการศึกษาความหลากหลายทางชีววิทยาในอนาคต และบางทีในพื้นที่อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของท้องทะเลที่ยังไม่ถูกสำรวจ อาจมีสิ่งมหัศจรรย์ที่กุมความลับทางวิทยาศาสตร์ไว้อยู่ เหมือนกับที่ทะเลสาบน้ำเค็มใต้ทะเลอาจเป็นคำตอบของยารักษาโรคมะเร็งก็เป็นได้